พู้นน่ะ สุดยอดเลย เออ เออ เอ้ย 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 เอาไปไว้ได้ไหม มองกล้องหน่อยจ้า หันหน้ามาใส่กล้องหน่อย สุดยอดเลย แต่ละคน เอ้ย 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 ส่ายเอวหน่อย ส่ายเอวหน่อยจ้า อ้าว ฟ้อน ฟ้อนบาดนี้ เฮ้ย เฮ้ย
ประธาน
ไผจะแอวดีกว่ากันเนาะ สองคนนี่เนาะ อ่ะ โยก โยกเลยเร็ว เออน่ะ เอ้ย เอ้ย เออ <laughs> ไผจะเต้นสวยเนาะ ไผ เอ้ย ขวัญเหรอ หรือน้องฮัก
ผู้หนึ่งก็เป็นเอื้อยขวัญ
ผู้หนึ่งก็เป็นไผ
ผู้หนึ่งก็เป็นเอื้อยขวัญ
อย่ากอดน้องลูก เต้นดีๆ เอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สาวหางเครื่อง เอ้ย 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 อื้อหือ อื้อหือ ลีลา อื้อหือ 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 สุดยอด
มึงอะนะ